ผู้ชมค,ครับเมื่อช่วงบ่ายวันนี้นะครับพี่สงขานะฮะมีคนงานของโรงงานแห่งหนึ่งต้องเสียชีวิตถึงสี่ศพนะครับเพราะว่าเขาลงไปซ่อมท่อระบายอากาศของระบบบำบัดน้ำเสียนะฮะปรากฏว่าลงไปแล้วเนี่ยมันมีแต่กลิ่นของพวก ของเสียทั้งหลายนะแก๊สแอมโมเนียนะครับแล้วก็ขึ้นมาไม่ได้หมดสติกว่าจะช่วยกันขึ้นมาได้สเสียชีวิต4ศพนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้น14.30นาฬิกา30นาทีนะครับท่านผู้ชมครับในท้องที่ของสอพคลองแงะอํเภอสดาวจังหวัดสงขลาเจ้าหน้าที่ก็ไปช่วยเหลือกันในจุดเกิดเหตุนะครับหลังจากรับแจ้งเหตุคนงานตกลงไปในท่อระบายอากาศระบบบำบัดน้ำเสีย ซึ่งเป็นท่อที่กําลังอยู่ระหว่างการก่อสร้างนะครับแล้วก็มีคนบาดเจ็บกับเสียชีวิตด้วยอยู่ในบริษัททัรวินจำกัดตำบลพังลา,ะานะฮะ,ปะเป็นโรงงานส่งออกน้ำยางข้นต่างประเทศนะครับก็ต้องให้กู้ชีพมาช่วยด้วยที่เกิดเหตุมีคนงานหมดสติอยู่ในท่อระบายอากาศซึ่งลึกประมาณ2เมตรกว้างเมตรครึ่งมีอยู่4คนนะครับที่หมดสติ อยู่ข้างล่างท่ออยู่ในสภาพท่านั่งทุกคนเลยนะฮะตอนที่ตรวจสอบดูลงไปนะครับทางกู้ภัยกับเพื่อนคนงานก็ช่วยกันนะฮะแล้วก็นําร่างขึ้นมาได้ทีละคนทีละคนเ,ะเร่งปั๊มหัวใจช่วยชีวิตแต่ว่าทุกคนหมดสติไม่รู้สึกตัวนําตัวส่งโรงพยาบาลที่สุดแล้วก็เสียชีวิตทั้ง4ี่ศพเลยผู้เสียชีวิต4ี่คนนะครับก็มีนายสุวิทย์โจมชูอายุ31 นายสาธิชนลิมแจ้งอายุ31นายสมคิดดำเกลี้ยงอายุ43ทั้ง3คนเป็นคนงานที่เป็นญาติพี่น้องกันนะครับแล้วก็มีอีกคนหนึ่งชื่อนายสานิตสังชุมอายุประมาณ40คนนี้เป็นผู้รับเหมาพุ่มกับการสพคลองแงะหลังจากได้รับแจ้งเหตุแล้วก็มาสอบสวนผู้เกี่ยวข้องนะครับบอกว่าขณะเกิดเหตุคนงานทั้ง4คนลงไปซ่อมท่อระบายน้ําซึ่งอยู่ลึกลงไปในท่อระบายอากาศของบ่อบ,บําบัดน้ําเสียที่กําลังก่อสร้าง แล้วก็ค่อยๆหมดสติลงทีละคนกว่าที่จะมีคนดูเรื่องแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาถึงเนี่ยก็ใช้เวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงแล้วกว่าจะมาถึงแม่ของนายสาธิชนหนึ่งในผู้เสียชีวิตแล้วก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับบอกว่าจุดที่ทั้ง4คนลงไปทำงานความจริงแล้วไม่ใช่ส่วนงานที่รับผิดชอบนะแต่ทางผู้ควบคุมงานก่อสร้างเนี่ยเขาขอร้องบอกว่าให้ช่วยลงไปซ่อมทอ่อระบายน้าให้หน่อย นายนิรัน์ศรีสุวรรณอายุ46ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์และรอดชีวิตมาได้บอกว่าตอนที่เขามาถึงเนี่ยทั้ง4คนก็ลงไปในท่อแล้วความจริงต้องมาช่วยกันคสี่คนลงไปแล้วพอลงไปแล้วเงียบเลยฮะเงียบหายไปเลยเขาพยายามตะโกนเรียกไม่มีเสียงตอบกลับมาจากข้างล่างท่อเขาก็เลยชะโงกไปดูเอาพบว่าทั้งหมดหมดสติอยู่ในท่อแล้วเขาพยายามลงไปช่วยแล้วนะ นานิรัน์เนี่ยเขาลงไปช่วยนะลงไปข้างล่างพบว่าตอนที่ลงไปเนี่ยมันมีอากาศหายใจได้แค่ตอนประมาณครึ่งท่อ,อลงไปอีกเนี่ยไม่มีอากาศหายใจแล้วเขาก็เกือบจะหมดสติเหมือนกันแต่พยายามแข็งใจอุ้มร่างขึ้นมาได้หนึ่งคนคือนายสานิตแต่ว่านายสานิตก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะฮะแล้วก็แจ้งคนให้มาช่วยแต่มันก็กินเวลากว่าจะมาถึงกัน

ผกะลุงไปเลยมั้งลผมก็ลุงเฮ้ยบอกมันไม่มีอะไรอ่ะยิงอาการไม่มีตรวจอาการม่สก่านี่อะไะบอกมันช่องบึกช่องเหม่ได้แต่ว่าช่วงดีอากาศไม่มีเห็นถึงบ่อเลยในรักเม็ดเนะเี่ยวที่มาคน้นรอนำศิษฐติดเนี่ยผมผมลุ่งไปเพียรอทำศีษฐติดข้นกาอีบสวยเองอ่ะน่าเบื่อสวยก็ไม่รอไล้นะผมเยียมเขาล้เนีกคือเสียทีครับ นี่ลงไปเมตรเดียวนี่ไม่มีอากาศแล้วลึกสองเมตรนะนะจากการตรวจสอบนะครับพบว่าภายในท่อมีก๊าซแอมโมเนียหรือว่าก๊าซไข่เน่าเป็นจํานวนมากนะครับซึ่งก็ต่อมาจากระบบบำบัดน้ําเสียที่กําลังอยู่ระหว่างการซ่อมแซมทีนี้พอคนงานลงไปก็สูดอากาศเข้าไปนะฮะคือก๊าซเนี้ยเจ้าหน้าที่บอกว่าสูดครั้งเดียวก็หมดสติเลยนะฮะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะมาตรวจสอบพื้นที่อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ํารอยนะครับงานบางอย่างนี้มันเสี่ยงมากจริงนะใช่ครับนะคะ